เราจะมาเล่นเกมที่แบบว่าเบาสมองอีกครั้งก็คือ Sprunki นะแต่ Sprunki ในเป็น mod นะครับคุณดู ก็สวัสดีครับ และตอนนี้อยู่กับช่องเซเลเลอร์นะครับนะ ในแกน <laughs> ซึ่งก็ ในวันนี้นะ เราจะมาเล่นเกม Sprunki แบบ mod กัน อันนี้ mod ชื่อว่าผมไม่รู้ แต่ผม mod เนี้ยน่ารักมากนะ แต่ mod เนี้ยน่ากลัวชิบหายกว่าเดิมครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เราจะมาเล่นกันเลย อันดับแรก คนแรกก่อนเลย เออ อุ้ย อุ้ย น่ารักสัตว์ <laughs> น่ารักเกินเกมเนี้ย อันนี้ map <laughs> map อันนี้ map อันเนี้ย mod นอนนะไม่ใช่ mod น่ารัก เอ้ย เอ้ย เออ ว้าว so cool เออโอ้ รถมันดังจังวะไม่ได้ยินสักทีเนี่ย นี่คือ อืม ก็ได้อยู่นะ อ่ะ ว้าว โอ้ ชัดเจน เห็น เห็นผมพอดี นะคนดู ไม่ใช่ โอ้ อู้ so cute พอแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์ออกไป อืม ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห ชอบเพลง เดี๋ยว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 แต่ผมเห็นอะไรอยู่ข้างหลัง เห็นไหมคนดู เห็นไหม เห็นเนาะ นี่ลิฟต์ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ ลิฟต์เฉยเลย แต่ผมเห็นอยู่ข้างหลังนะ โอเค ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ โอ้จำเพลงได้ไงเนี่ย
สนุกเนี่ย
เหี่ยว เหี่ยวดิ เอาสงสัยนอนหลับเกินนะ ไม่ได้เล่นทั้งดึกทั้งวัน <laughs> ละเมอปะเนี่ย ร้องแบบละเมอ ร้องแบบละเมอ โอ้ ตัวนี้ก็น่ารักนะ โอ้ อันสุดท้ายก็คือ โอ้ ชิบหายแน่ What the fuck เอ้า มันตอนเช้าแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นกลางคืนข้างหลังนะ โอ้โห เอ่อ คุณ คุณ คุณครับ ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งกวนผมเลย ขออัดคลิปก็ไม่ได้นะ คุณ คุณ คุณจะมุ่งโอ้โห โอ้โหโห นั่นไง สาเหตุว่าไม่ได้นอนครับ ร้องเพลงอย่างเดียว เฮ้ย ด่าฉันเหรอ เฮ้ย อย่า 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 คุณ คุณส้ม ใจเย็น ตัวมอดต่อไป ตัวมอดไม่นอน นอนมันจะดึกนะครับ ใครไม่นอนนะ เป็นเกย์ หยอก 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 โอ้โห พูดรัว โอ้โห ไม่ ไม่นอน ออกไป ขอลอง ขอลอง ต่อไป ดึก ดึกนอนดึกนะ เขาก็ไม่นอน เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตอนแรกผม ไอ้สีเขียวกับสีฟ้าชื่ออะไรนะสีฟ้าอ๋อสกายเออสกายกับคนนั้น เฮ้ยผมลืมว่ะ เออว่ะลืมได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ กระสือเหรอ นั่นเห็นข้างหลังต้นไม้ไม่ตื่น โอ้โห มอสมึงไม่ได้นอนปะเนี่ยคุณอ่ะคุณนอนไม่เสร็จ ให้ โอ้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  อืมน่ากลัว เหมือนเดิมเหมือนเดิมนอนดึกกว่าเดิม โอ้โห ดูหน้าดิโคตรน่ากลัวมันดูดูหน้าสิ เฮ้ยผมจำไม่ได้ว่ะสกายกับอากรีนอะไรนะลืมละ ผมผมลองยังวะทำไมทำไมผมไม่รู้เลย หรือไปผมกดพระจันทร์ก่อนหรือก่อนจะ อาชิบหายลืม โอ้ ผมดูเขาทำหน้าแบบ อืมเสียงก็ไม่เหมือนเดิมนะ โอเค ก็ สำหรับแค่นี้ก็คือมอดส Sprunki ในแบบ mod นะ ก็ จะ ก็ อืมก็มีแค่นี้แหละ Bye and see ya เอ้ยเดี๋ยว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  ผมลืมสองคนก็คือเอ่ออะไรนะสกายกับไออันนี้แน่เลยว่ะไอ้นั่นผมแบบ แบบ <laughs> ทรงแบบคุณ ทรงแบบทรงทั้งอ่ะ มาลองดูดิ ลอง ลองดูดิ โอ้โอ้ โอเค ทรงผม เฮ้ย เหมือนแบบมัน rework หรือไงไม่รู้คือแบบว่ามันก็ทำดีอยู่นะ อันต่อไปสสกาย โอ้สกายก็น่ารักนะ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ โอเค ปิดคลิปเลยละไป